ใกล้วันหวยออกเข้ามาทุกทีแบบนี้ เรื่องเด่นประเด็นดังของเราต้องขอเตือนภัยนักเสี่ยงโชคกันหน่อย เพราะว่าตำรวจปคบร่วมกับกองสลากสามารถบุกไปจับแก๊งมิจฉาชีพที่หลอกขายสลากทางออนไลน์ พอลูกค้าจ่ายเงินมาไม่ยอมส่งของไปให้ พบว่ามีมูลค่าความเสียหายกว่า สิบห้า ล้านบาทครับ เป็นปฏิบัติการของตำรวจปคบที่สนธิกำลังกับกองสลากนะครับไปจับนายพลพลอายุ สามสิบเจ็ด ปี นายโป้งอายุ สามสิบแปด ปี และนายสุรศักดิ์อายุ หกสิบสอง ปี ที่บ้านพักย่านจรัญสนิทวงศ์หลังทั้งหมดเนี่ยหลอกขายสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบออนไลน์ แต่กลับไม่มีสลากกินแบ่งให้กับผู้ซื้อจริง ตำรวจได้ยึดของกลางเป็นเครื่องสแกนสลากจำนวน สิบ เครื่อง สมุดบัญชีเงินฝากและบัตร เอ ที เอ็ม กว่า ยี่สิบ บัญชีแล้วยังมีมือถือกว่า สิบ เครื่องด้วยนะครับ ตำรวจบอกว่ากลุ่มผู้ต้องหาเปิดเพจที่ชื่อว่าผีน้อยลอตเตอรี่ออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ครับ แล้วก็หลอกขายสลากกินแบ่งรัฐบาลให้กับประชาชนทั่วไป โดยเอาภาพสลากสแกนบันทึกเก็บเอาไว้ในระบบคอมพิวเตอร์ แล้วก็มาเสนอขายผ่านทางออนไลน์ โดยจะมีตัวแทนนายหน้าเป็นผู้โฆษณาหาลูกค้ามาซื้อ พอลูกค้าจ่ายเงินแล้ว กลับไม่ยอมส่งมอบสลากฉบับจริงไปให้แต่กลับเอาสลากนี้ไปขายให้กับลูกค้ารายอื่นต่อ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเป็นทอดๆทอดๆนะครับ จากการตรวจสอบเส้นทางการเงินของกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยพบว่ามีเงินหมุนเวียนกว่า สิบห้า ล้านบาทครับ
ผู้ซื้อนี่ก็จะมีการแจ้งบัญชีสำหรับโอนเงินของตัวเองไปยังแพลตฟอร์ม นะฮะ กรณีที่ท่านถูกรางวัลเนี่ยทางแพลตฟอร์มก็จะโอนเงินกลับมาให้ทางบัญชีที่ได้แจ้งเอาไว้กับทางแพลตฟอร์ม ก็มีทั้งคนถูกและคนไม่ถูก อาจจะถูกรางวัลเล็กรางวัลใหญ่ รางวัลเลขท้ายสองตัว สามตัวเลขหน้าสองสามตัว หรือว่ารางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลที่ห้า แต่ถ้าท่านถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยมันก็สุ่มเสี่ยงที่ท่านจะไม่ได้เงินรางวัล เพราะท่านไม่มีสลากตัวจริง
ตำรวจบอกด้วยว่าหลังจากนี้จะขยายผลผู้ที่ร่วมกระทำความผิดกับกลุ่มผู้ต้องหาแก๊งนี้ต่อไปนะครับ